สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขา move on จากคุณได้จริงไหม เขา move on จากคุณได้จริงไหม ขอดูซิ อือหือเอาอะไรมา move on ก่อน อย่า อย่าเรียกว่า อย่าถามว่า move on ได้จริงไหมเลย ถามว่าเขาเคยคิดจะ move on หรือเปล่าเหอะ เอาจริงๆแล้วอะในใจของเขาอะ ถ้าดูจากไพ่นะ อันนี้ไม่รู้จะตรงกับเรื่องของคุณไหมนะ แต่ถ้าตามไพ่อะ คนคนนี้ไม่ได้เคยคิดจะ move on จากคุณเลย แต่เขามีนิ่ง เขามีนิ่งอยู่นะคะมีนิ่ง มีไม่ทำอะไรเลย <laughs> คือ ไอ้ที่นิ่งอะไม่ได้หมายความว่าเขาตัดใจจากคุณ ไม่ได้หมายความว่าเขาคิดจะเดินจากคุณไปหรือจะหันหลังให้คุณหรืออะไรอะแค่เขาถอยออกมาเขานิ่งมันเป็นจังหวะเวลาที่เหมือนเหมือนอยากใช้ความคิด อยากอยู่กับตัวเอง อยากใช้สติสมาธิเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นช่วงที่ ไม่อยากทำอะไรอะ อืม หรือว่า คือความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะมี มีอะไรมาก่อนหน้านั้นคือ คือ เคยพยายามมาแล้ว ทั้งคุณทั้งเขาเคยทำอะไรกันมามากแล้วอะ พยายามเคลียร์พยายามคุยแล้วอาจจะเคยทะเลาะอะไรกันมาแล้วก็ได้นะคะแต่ว่าทีเนี้ย มันอยู่ในจุดที่เหมือนกับว่า เขาอยากหยุดอยากหยุดคืออยากหยุดทะเลาะอยากหยุดปัญหาต่างๆ คือ เหนื่อยกับการแก้ปัญหาเหนื่อยกับการทะเลาะอะไรแบบนี้ด้วย ก็เลย อยู่นิ่งๆก่อน ขอไปเคลียร์กับตัวเองก่อน อืมแต่ไม่ได้คิดที่จะหยุดหรือตัดความสัมพันธ์กับคุณเลยนะ ถ้าจากไพ่อะนะ แต่มันเป็นคนที่เอ่อเป็นลักษณะของคนที่ต้องการใช้ความคิดอะค่ะต้องการเวลามากกว่า อืม เหมือนคุณเคยได้ยินมาที่เขาแบบว่าอยากขอเวลา บางคน บางคนพูดว่าขอเวลาอยากอยู่คนเดียวสักพัก บางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นข้อแก้ตัว ก็จริง บางคนใช้เป็นข้อแก้ตัว แต่สำหรับคนเนี้ยมันไม่ใช่ข้อแก้ตัว มันคือความจริง มันคือเขาอยากได้เวลาสักพักจริงๆ ไม่ได้ ไม่ได้คิดจะหายไปตลอดกาลน่ะ เพราะว่า เพราะว่าเขาอะรักคุณมากๆ แต่เขาอาจจะยังไม่รู้ตัวก็ได้ มันเหมือนกับ เออ มันต้องถอยออกมาก่อน คนเราพออยู่ด้วยกันนานๆ คุยกันทุกวัน มันเกิดอาการชินชา บางทีมันก็ มันก็ไม่รู้ใจตัวเอง หรือว่าไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง ทีนี้เขาก็อาจจะต้องการถอยออกมาตั้งหลัก ถอยออกมาดู เพื่อที่จะมาทบทวนความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ แต่จริงๆลึกๆในใจเขาอะ เขามีความรักให้กับคุณมากๆเลย ทีนี้พอเขาได้มาคิด ได้มาทบทวนอะ เขายิ่งเข้าใจมากขึ้น เขายิ่งชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น เนี่ยไพ่ของความคิดออกมาค่อนข้างเยอะ แล้วเป็นการใช้ความคิดแบบมีสติอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าตามหัวข้อนะ ถ้าถามว่าเขา move on จากคุณได้จริงไหม ต้องตอบเลยว่าเขาไม่ได้คิดจะ move on จากคุณ อืม เขาแค่ต้องการเวลาคิดทบทวน แล้วถามว่าเขาจะสู้ต่อไหม เขาสู้ เขาไม่ได้ยอมแพ้ด้วยซ้ำ เนี่ยไพ่ Chariot ไพ่ Chariot ออกมา นักสู้ นะคะ เอ่อ คุณกับเขาอ่ะ อาจจะมีเรื่องที่มีความแตกต่างกันนะคะ อาจจะเป็นทัศนคติ ความคิด อะไรบางอย่างที่มัน มันมีความเห็นไม่ลงรอยกัน หรือคิดต่างกันอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นเรื่องของอายุ เรื่องของช่วงวัย อายุห่างกันมากๆ เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ คุณอาจจะเด็กอะไรอย่างเงี้ย หรืออายุใกล้เคียงกัน แต่ความคิด ความคิดหรือทัศนคติของใครบางคนนะมี มีความคิดเหมือน เหมือนเด็ก แต่อีกคนนึงมีความคิดที่ค่อนข้างโตกว่าอายุ มีคน เอ่อ มีความคิดที่ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ย สลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้ อืม มัน มันเป็นอะไรที่แตกต่างกันมากๆอะ แบบสุดขั้ว แต่ถามว่าไอ้ความแตกต่างตรงเนี้ย มันเป็นปัญหาใหญ่หรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ มันไปด้วยกันได้อยู่นะ มันปรับเข้าหากันได้อยู่ ถึงจะมีความแตกต่าง แต่จริงๆแล้วอะ ความแตกต่างตรงเนี้ย มันก็เป็นอะไรที่ดึงดูดคุณสองคนเหมือนกัน เหมือนคนเราเวลาที่มันไม่คุ้นเคยกับอะไรบางอย่าง มันจะมีความสนใจกับอะไรที่แปลกใหม่ใช่ไหม นั่นแหละ คุณสองคนก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันอะพอเขามีอะไรที่ไม่เหมือนคุณ คุณก็เลยรู้สึกสนใจเขา หรือคุณมีอะไรที่ไม่เหมือนเขา มันแปลกใหม่สำหรับเขาอะ มันก็เป็นจุดที่ดึงดูดเขา จุดที่ทำให้เขาสนใจคุณเหมือนกัน อ่ะ ทีนี้ถ้าเขาไม่ได้คิดจะ move on จากคุณแล้ว เขาคิดจะ take action อะไรยังไงบ้างคะ เร็วๆนี้ เขาจะทำมายังไงเหรอ เขาจะทำยังไงกับคุณ อืม Nine of Coin สองดาบ สิบดาบ เห็นสิบดาบเดี๋ยวเพิ่งตกใจนะ อ่ะแปดดาบ เอ่อ เร็วๆนี้เนี่ยอาจจะยังเห็นอะไรไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่า คนคนนี้จะค่อยๆ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปทีละเล็กทีละน้อย เขาเป็นคนที่ขี้กังวล เป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่ คิดเยอะ อืม แล้วก็กลัวพลาด กลัวความเจ็บปวด กลัวความเสียใจ เขาอาจจะเคยเจ็บมาก่อนแล้วก็ได้ เขาอาจจะเคยสูญเสียหรือเคยผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาแล้วก็ได้ หรือบางคนก็เคยผิดหวังกับความสัมพันธ์นี้แหละ เป็นความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย แล้วเขาไม่อยากทำให้มันเป็นแบบนี้อีก คือเขากลัว เขากลัวว่าถ้ามันพลาดอ่ะ ครั้งนี้มันอาจจะจบเลย แล้วเขาไม่อยากพลาด เขาไม่อยากจบ อืม คือ และอีก อีกแบบนึงนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเหมือนกับว่าการตัดสินใจของเขาครั้งเนี้ย มันจะต้อง พิถีพิถันหน่อย เพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกัน อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงสถานะไปเลยก็ได้ คือถ้าเขา จะ take action อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อันนี้แง่ดีนะ ผู้อ่านมองว่าเขาอ่ะจะจริงจังกับคุณมากขึ้น เช่นถ้าคุณสองคนเป็นคนคุยกันอยู่ ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนอ่ะ สิบดาบมันคือการจบสถานะเดิมแล้วแบบมันไปเริ่มต้นสถานะใหม่ เพราะว่าที่อ่านออกมาแบบเนี้ย เพราะไพ่ปิดหัว เอ่อ เปิดหัวกับปิดท้ายเนี่ย มันเป็นไพ่ Nine of Coins กับแปดเหรียญ คือความสัมพันธ์มันไปต่อ มันไม่ได้จบอะค่ะ อืม มันไม่ได้จบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะจบอะไร มันคือการจบสถานะเดิม แล้วเปลี่ยนไปเป็นสถานะใหม่ มีการพัฒนา มีการเติบโตมากยิ่งขึ้น และการที่เขาจะ เอ่อ มาขอสถานะใหม่กับคุณเนี่ย เขาจะต้องจริงจังมากๆด้วยนะ เพราะว่า Nine of Coins ออกมา บ่งบอกถึงความจริงจัง บ่งบอกถึงความหนักแน่น คือต้องมั่นใจในระดับหนึ่งแล้วอะมั่นใจมาก อืม มั่นใจมากในระดับหนึ่งเลยอะเพราะฉะนั้นนะเขาต้องคิดดีๆ สิ่งที่ผู้อ่านเห็นก็คือมันค่อนข้างช้า มันค่อนข้างช้ากับการ take action อะไรของเขา จนคุณคิดว่าเขาตัดใจจากคุณ จนคุณคิดว่าเขาเลิกรักคุณไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอะถ้าคุณกับเขาห่างกัน หรือเขาบอกว่า ถ้าเขาบอกคุณว่าเขาขอเวลา เขาอยากอยู่คนเดียว นั่นหมายความว่าเขาอยากอยู่คนเดียวจริงๆนะ เขาแค่ ต้องการเวลาคิดทบทวนอะแต่เขาไม่ได้คิดที่จะ เลิกลากับคุณนะคะ แต่ถ้าคู่ไหนที่บอกว่า เออเขาเลิกลาแล้วแบบทะเลาะกันเขา ขอเลิกเขาขอตัดขาดเขาไม่ขอยุ่งอะไรกับคุณอีกเลย คลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้ อืม เพราะคลิปเนี้ยผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้คิดจะเลิกกับคุณเลย หรือถ้ากรณีที่เลิกกันไปแล้วอ่ะ ถามว่าได้ไหม เลิกกันไปแล้วแล้วเขาจะ move on จากคุณอ่ะ ก็ move ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เพราะเขา มันเหมือนกับพอพอไม่มีคุณอยู่ เขาคิดได้อะค่ะ พอเลิกกันไปแล้วหรือห่างกันไปแล้วอะ เขาคิดได้ว่าเขารักคุณ แล้วเขาไม่สามารถที่จะตัดขาดกับคุณได้ ยังไงก็ต้องกลับมาใหม่ อืม และถ้าเขาเคยทำผิดอะไรกับคุณนะ ในอดีตอะ ถ้าเขาเคยทำผิดอะไรกับคุณหรือทำให้คุณเสียใจอะไรอย่างเงี้ย เขาต้องกลับมาแก้ไขค่ะ เขาจะต้อง กลับมาชดเชย กลับมาชดใช้ความผิด ที่เคยทำกับคุณ มันจะต้องมีการแก้ตัว มีการชดเชยให้อ่ะ กับสิ่งที่คุณสูญเสียไป เช่นถ้าเมื่อก่อนอ่ะ คุณเป็นฝ่ายทุ่มเทความรักให้กับเขา ทำเพื่อเขาทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เขาไม่เคยทำอะไรให้คุณเลย เป็นฝ่ายรับอยู่อย่างเดียว กลับมาครั้งนี้คือเขาจะต้อง เขาจะต้องทำอะไรให้คุณเห็นแบบ เป็นชิ้นเป็นอันอะ เป็นเรื่องเป็นราวว่า เฮ้ย เขาเปลี่ยนไปจริงๆนะ เขาต้องการที่จะคืนให้คุณบ้าง เขาจะต้องตอบแทนความรักของคุณบ้าง เขาต้องเป็นฝ่าย take action บ้าง ไม่ใช่เป็นฝ่ายรับอยู่อย่างเดียว อะไรแบบนี้ แล้วยิ่งกรณีถ้าคุณสองคนน่ะ เป็นสามีภรรยาเก่ากันนะ ยิ่งตัดกันไม่ขาดค่ะ เขาไม่มีทาง move on จากคุณได้ บางคนมี มีลูกด้วยกันด้วย ลูกก็อาจจะเป็นสายใยหนึ่งของคุณสองคนที่ทำให้แบบตัดกันไม่ขาด แล้วเขาต้องกลับมา แล้วจริงๆแล้วก็คือคุณคือคนที่เขารักที่สุด คือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา ต่อให้เขาจะมีหลงผิดไปบ้าง พลาดพลั้งไปบ้าง แต่สุดท้ายแล้วมันไปไหนไม่รอดหรอก เพราะว่าใจของเขามันอยู่กับคุณ สุดท้ายก็ต้องวนกลับมาที่เดิม Move on ไม่ได้ สรุปชัดๆเลยนะคะ กับคลิปนี้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่คนคนนี้ move on จากคุณไม่ได้ อืม ถ้าคุณคิดว่าเขา move on ไปแล้ว เห็นเขานิ่งๆ เขาเงียบๆ ดูเขามีความสุข เขาลันลา หรือว่าคุณอาจจะคิดว่าแบบ เออ เขาไปอยู่กับคนนู้นคนนี้ เขาคุยคุยกับคนนั้นคนนี้ ไปไม่ได้ ไปไม่รอด เดี๋ยวกลับมา โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ